Breathing underwater, deeper than the waves, floating like a feather to another day, another day, another day. Beneath the waves, I find.
พงศาวดารภูตเทพตอนที่ สี่ร้อยแปด การไปบอกเรื่องนี้กับโอรสศักดิ์สิทธิ์หลี่หัวก็เป็นการแสวงหาความตายอย่างชัดเจนไม่ใช่หรือ ข้ารู้ว่าท่านคิดสิ่งใดอยู่ท่านยังคงคิดที่จะหาหนทางกำจัดข้า แม้ว่าเยียนหยางจะคอยปกป้องข้าอยู่ แต่ท่านก็ยังคงมีโอกาสที่จะทำได้ ท่านก็คิดจะไปหาคนที่มีฝีมือเหนือกว่าเยียนหยางมาจัดการข้าแทนสินะ แต่ว่าท่านไม่รู้สึกสงสัยเลยหรือว่าเซียวอยู่นั้นหายไปที่ใดกัน ไม่ให้เขาตายแล้วหรอกหรือเซียวอยู่นั้นได้ออกจากตำหนักซีอิงเซินนี้ไปแล้วด้วยการเตรียมการของข้า หากว่าท่านและข้าไม่พูดเรื่องนี้ออกไป และไปจัดการกับเรื่องอื่นๆในภายภาคหน้าถ้าเหมือนว่าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าท่านไม่ต้องการให้ข้านั้นสร้างปัญหาท่านก็อาจที่จะไม่ต้องตายก็เป็นได้ พวกเขากำลังคุยอะไรกันอยู่นะ เป็นไปไม่ได้ปรมาจารย์เทพเซียนหมิงควบคุมตำหนักซีอิงเซินแห่งนี้เอาไว้หมดแล้ว เจ้าไม่มีทางที่จะส่งให้เซียวอยู่ออกไปได้อย่างแน่นอนเพราะถ้าหากว่าเจ้าสามารถส่งเซียวอยู่ออกไปได้เหตุใดเจ้าจึงยังไม่ได้ออกไปด้วยล่ะ ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าหากว่าเซียวอยู่รอดออกไปแล้วจริงๆ แม้ว่าข้าจะสังหารเนี่ยหลี่ไป แต่เซียวอยู่ก็จะทำให้ข้าไม่อาจหลีกหนีความตายอยู่เช่นเดิม เจ้าบอกว่าจากนี้ไปพวกเราจะเป็นดั่งน้ำบ่อไม่ยุ่งกับน้ำคลองใช่หรือไม่ แน่นอนสิ ได้ หวังว่าท่านคงไม่คิดที่จะยืมมือปรมาจารย์เทพเซียนหมิงให้มาสังหารข้าหรอกนะ ถ้าหากว่าข้านั้นไม่อาจที่จะรอดชีวิตกลับไปได้ ข้าจะให้เสี่ยวอยู่ทำการกระจายข่าวเกี่ยวกับการสังเวยเลือดอสูร ท่านอยากจะลองดูก็ได้นะ แม้ว่าเจ้าจะทำเช่นนั้นข้าเองก็ต้องตายด้วยนะสิ แต่เจ้าก็ไม่อาจที่จะอยู่รอดได้ต่อไป เมื่อใดก็ตามที่มีผู้รู้ว่ามีการสังเวยเลือดอสูรให้แก่มนุษย์ เผ่าอสูรจะทุ่มกำลังทั้งหมดโดยไร้ซึ่งความลังเล เพื่อสังหารคนผู้นั้น ถ้าหากข้านั้นพูดเรื่องของพวกเจ้าออกไป แม้แต่ปลายสุดขอบโลก พวกเจ้าก็ไม่อาจที่จะอยู่ได้ ประตูนิกายของพวกเจ้าก็ไม่อาจที่จะปกป้องพวกเจ้าเอาไว้ได้หรอกนะ ท่านพี่อูหยาจือข้าไม่ต้องการที่จะให้ท่านตายหรอกนะ หลังจากนี้ไปเราคงจะได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันอีกก็เป็นได้ พวกเรานั้นหาได้เป็นศัตรูตอนนี้เราเป็นสหายกันแล้ว การที่เจ้าใช้วิธีผลักข้าลงหลุมแบบนี้นี่น่ะหรอที่สหายเขาทำกันน่ะ เจ้าแก้ไขปัญหาระหว่างพวกเจ้าแล้วอย่างนั้นหรือ อืม ข้ารู้สึกได้ว่าเขากับข้าจะต้องได้พบกันอีกเป็นแน่ ข้านั้นไม่รู้เลยว่าเนี่ยหลี่และอสูรตนนั้นเจรจากันในเรื่องใด แต่ข้ารู้สึกได้เลยว่าอสูรตนนั้นจะต้องถูกเนี่ยหลี่หลอกใช้เป็นแน่ ข้าไม่รู้เลยว่าเนี่ยหลี่ใช้วิธีใดกัน จึงทำให้อสูรตนนั้นยอมมาปกป้องเขา ข้าชักอยากที่จะรู้ถึงตื้นลึกหนาบางของเนี่ยหลี่ขึ้นมาบ้างแล้วสิ พวกเราคงต้องรีบกันแล้วล่ะ ถ้าหากว่าโอรสศักดิ์สิทธิ์หลี่ฮัวมาเจอพวกเราแล้วล่ะก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นมาก็ได้ หากใครที่คิดสร้างปัญหากับพวกเขาคนเหล่านั้นก็จะถูกสังหารในทันที ตรงที่ปรมาจารย์เทพเซียนหมิงยืนอยู่คนผู้นั้นคือยอดฝีมือระดับเทพสงคราม แม้ว่าเยียนหยางจะคอยช่วยเหลือข้าแต่ในการหลบหนีออกไปก็ไม่ใช่เรื่องง่ายข้าควรที่จะทำเช่นใดกันนะปรมาจารย์เทพเซียนหมิงผู้นี้เป็นคนที่รับมือได้ยากยิ่งแต่เขาก็ยังมีความเกรงกลัวต่อใครบางคนในนิกายเทพอัคคีของข้าอยู่บ้างเขาอาจจะไม่ทำร้ายข้าแต่สำหรับคนอื่นๆนั้นข้าเกรงว่าโดยเฉพาะเจ้านั้นที่อยู่แค่ระดับชะตาสวรรค์ถ้าหากว่าอยู่ใกล้ๆข้าก็จะยิ่งเป็นอันตรายไปด้วยแม้ว่าเขาจะไม่สังหารข้าแต่ดูเหมือนว่าคนที่อยู่รอบๆกายข้าจะต้องถูกสังหารเพื่อแสดงอำนาจของพวกเขาศิษย์พี่เยียนหยางการที่เรารออยู่ที่นี่ก็หาได้มีประโยชน์อันใดข้าคิดว่าถ้าหากข้านั้นเดินไปเพียงลำพังจะต้องเป็นอันตรายยิ่งกว่านี้เป็นแน่ปรมาจารย์เทพเซียนหมิงจะต้องสังหารข้าอย่างแน่นอนแต่ถ้าหากหลบอยู่ข้างหลังท่านข้าอาจจะรอดไปก็เป็นได้ พวกเราจะต้องทำเรื่องนี้โดยเร็วถ้าหากว่าโอรสศักดิ์สิทธิ์หลี่ฮัวตามมาที่นี่ได้ทันหรอก็ข้าเกรงว่าจะต้องเกิดปัญหาขึ้นเป็นแน่เจ้าสองคนหยุดก่อน ระดับแก่นแท้แห่งสวรรค์เช่นเดียวกับข้าแต่เหตุใดลมปราณที่แผ่ออกมาจึงแข็งแกร่งยิ่งกว่าข้านักนี่คือทั้งหมดที่ข้ามี ทั้งสองคนนั้นไม่ได้ครอบครองสมบัติอื่นใดอีก นับว่าพวกเจ้าก็ฉลาดไม่น้อยไสหัวไปซะ พวกเราไปกันเถอะแรงกดดันที่มากถึงเพียงนี้เขากำลังมองดูพวกเราอยู่เป็นแน่ ดูเหมือนว่าแรงกดดันจะผ่านไปแล้วสินะโชคดีนักที่เขายังไม่ขยับตัวพวกเรารีบไปกันเถอะอืมรีบไปกันเถอะ สองคนนั้นยอมมอบสมบัติทุกอย่างไว้อย่างตรงไปตรงมาอย่างนั้นหรอนี่มันไร้เหตุผลสิ้นดีเนี่ยหลี่นะไม่ให้คนที่จะทำอะไรอย่างตรงไปตรงมาเรื่องนี้นะข้ายืนยันได้อย่างชัดเจนไม่ว่าเนี่ยหลี่จะนำสมบัติออกไปได้หรือไม่ข้าก็ไม่มีทางรู้เลยว่าเนี่ยหลี่ใช้วิธีการเช่นใดแต่ถ้าหากว่าปรมาจารย์เทพเซียนหมิงและโอรสศักดิ์สิทธิ์หลี่หัวรู้เรื่องการสังเวยเลือดอสูรแล้วก็ข้าก็จะต้องตายอย่างไร้ที่ฝังเป็นแน่ เวลาก็ได้ผ่านไปครึ่งชั่วยาม ท่านอาจารย์ขอรับ ศิษย์ข้าเจ้านั้นได้เก็บเกี่ยวสิ่งใดมาได้บ้างแล้วล่ะ จากด้านในตำหนักซีอิงเซินนะเรียนท่านอาจารย์ภายในตำหนักซีอิงเซินนั้นมีค่ายกลและเส้นทางลับที่ซับซ้อนนัก ข้านั้นยังไม่อาจที่จะเก็บเกี่ยวสิ่งใดได้ ข้านั้นได้ทำลายกับดักและค่ายกลในตำหนักนี้จนหมดสิ้นแล้ว เหตุใดเจ้าจึงแจ้งว่าไม่ได้เก็บเกี่ยวสิ่งใด ข้างในนั้นไม่ได้มีสมบัติใดอยู่เลยเช่นนั้นหรอกหรือ ก็หาใช่ว่าไม่มีสิ่งใด แต่ท่านอาจารย์ตอนนี้มีคนออกไปข้างนอกกี่คนแล้วขอรับ หลายคนแล้วล่ะ เจ้ามองหาใครกันแน่ อูหยาจื่อเยียนหยางและคนแปลกหน้าอีกสองคน อูหยาจื่อนั้นยังอยู่ภายในตำหนักนี้ ส่วนเยียนหยางเจ้านั่นได้ออกไปแล้ว เขาเป็นโอรสศักดิ์สิทธิ์แห่งนิกายเทพอัคคี และเป็นศิษย์ของเจ้ามารเฒ่านั่น ข้าไม่ต้องการที่จะให้เจ้ามารเฒ่านั่นมาวุ่นวายในเรื่องนี้ด้วย เรียนท่านอาจารย์พวกเขาอาจจะนำสมบัติของตำหนักซีอิงเซินออกไปแล้วก็เป็นได้ นั่นน่ะเป็นไปไม่ได้ภายใต้สายตาของข้า พวกเขาไม่อาจที่จะซุกซ่อนสิ่งใดออกไปได้ แม้ว่าข้าจะยังไม่ทราบแน่ชัดว่าคือสิ่งใด แต่ศิษย์เชื่อว่าเยียนหยางต้องทำอะไรบางอย่างเป็นแน่ งั้นหรือ นี่คือแหวนห้วงมิติสำหรับเก็บของของเยียนหยาง เจ้าลองมองดูสิ แม้ว่าของที่อยู่ข้างในนี้จะเป็นของที่ล้ำค่า แต่ทว่าเยียนหยางจะต้องซุกซ่อนสมบัติอีกส่วนเอาไว้เป็นแน่ ท่านอาจารย์โปรดรีบหยุดเขาเอาไว้ อย่าได้ปล่อยเขากลับไปโดยเด็ดขาด บนโลกนี้ยังมีวิธีซุกซ่อนสมบัติที่ข้าไม่อาจค้นเจอได้อีกอย่างนั้นหรอกหรือ ถ้าเป็นเช่นนั้นข้าจะต้องไปเอาคืนจากเยียนหยางและเจ้าคนติดตามนั่นอีกคน เป็นไปตามที่เนี่ยหลี่คาดการเอาไว้ เหตุใดท่านปรมาจารย์เทพเซียนหมิงจึงได้ไล่ตามข้าเช่นนี้ เยียนหยางเจ้านั้นได้นำสมบัติออกมาจากตำหนักซีอิงเซินใช่หรือไม่ ถ้าหากว่าเจ้ายอมทิ้งสมบัติพวกนั้นเอาไว้ ข้าก็จะละเว้นเจ้าในวันนี้ แต่ถ้าหากว่าเจ้ายังคงปากแข็ง เจ้าคงจะรู้สินะว่าจะเจอกับสิ่งใด ท่านปรมาจารย์เทพเซียนหมิงข้าคิดว่าได้มอบทุกอย่างให้แก่พวกท่านแล้ว ก่อนที่ข้าจะออกมาในตอนนี้ข้านั้นหาได้มีสมบัติใดอยู่ไม่
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาล่ะครับเนี่ยหลี่ของเราใช้แผนการวิธีใดกันแน่นะครับ ในการเอาสมบัติออกมานะครับ และปรมาจารย์เทพเซียนหมิงนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ แล้วตอนนี้นะครับศิษย์พี่เยียนหยางของเราก็มารับหน้าแทนแล้ว ส่วนเรื่องราวในตอนหน้าจะเป็นยังไงไว้เดี๋ยวมาติดตามกันอีกที ส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ